จะเวียนว่ายตายเกิดเพื่อหวนกลับมาเป็นกวีทุกชาติไป นี่คือถ้อยความที่จิตรกรกวีผู้ล่วงลับไปแล้ว นามว่าอังคารกัลยาณพงศ์เคยว่าไว้ ซึ่งแสดงให้เห็นปณิธานในการใช้ชีวิต เพื่อการเป็นกวีได้เป็นอย่างดี และเขาได้พิสูจน์ความเชื่อนี้ด้วยการใช้ชีวิตร่วม หกสิบ ปี บนเส้นทางของกวีผู้มีความงามในคำ และจิตรกรผู้มีความงามในภาพ จนมีผลงานออกมาให้โลกเห็นมากมาย และในวันนี้แม้ว่าจะไม่มีอังคารกัลยาณพงศ์แล้ว แต่คำกล่าวที่ว่าศิลปะยืนยาวชีวิตสั้นยังเป็นจริงเสมอ มีงานศิลปะของอังคารกัลยาณพงศ์จำนวนมากมายที่ยังคงอยู่ และส่วนหนึ่งของผลงานในวันนี้ได้ถูกนำมาจัดแสดง ในนิทรรศการที่มีชื่อว่า รำลึกจิตรกรรม คำกวีอังคารกัลยาณพงศ์ นิทรรศการนี้แบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือผลงานวรรณศิลป์ ทั้งโคลง กาบกลอน และร้อยแก้ว ซึ่งมีจุดเด่นอยู่ที่การไม่ติดอยู่กับกรอบฉันทลักษณ์ กล้าหาญที่จะวิพากษ์วิจารณ์สังคม และเพื่อสานต่อเจตนารมณ์การเป็นกวีของตัวอังคารเอง ส่วนที่สอง ส่วนนี้เป็นส่วนงานจิตรกรรม เป็นที่รู้กันดีว่าตัวอังคารเองถนัดในงานเขียนภาพด้วยเทคนิคเครยอง อันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งโดดเด่นมากๆและงานส่วนที่สามเป็นผลงานอนุรักษ์ ซึ่งตัวอังคารเองต้องเดินทางไปงานคัดลอกจิตรกรรมไทยตามโบราณสถาน ในจังหวัดอยุธยา เพชรบุรี สุโขทัย และกำแพงเพชร โดยอ้อมแก้วกัลยาณพงศ์ ทายาทของคุณอังคาร และเป็นภัณฑารักษ์ของนิทรรศการนี้ได้พูดถึงงานส่วนนี้ไว้ว่า
ทางสถาบันสมิธโซเนียนเนี่ยค่ะของประเทศอเมริกาได้มีการคุยกับทางกรมศิลป์ในสมัยช่วงปี สองพันห้าร้อย นะคะว่าอยากจะให้มีการคัดลอกจิตรกรรมโบราณชุดหนึ่งนะคะทางกรมศิลป์ก็เลยได้ให้มอบหมายให้อาจารย์เฟือนะคะร่วมคัดลอกกับ คุณพ่อนะคะก็ทางท่านก็เลยได้มาเป็นงานชิ้นนี้ด้วยกัน
นิทรรศการรำลึกจิตรกรรมคำกวีอังคารกัลยาณพงศ์จะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ชั้น สี่ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร หากสนใจไปชมกันได้นะคะ ทีมข่าวบันเทิง matichon tv รายงาน